เมสซี่หนุนยามาลมีอนาคตยิ่งใหญ่กับบาร์เซโลนาลีโอเนลเมสซี่นะครับเผยว่าเขายังคงติดตามดูผลงานทีมเก่าอย่างบาร์เซโลนาพร้อมกับคาดหวังถึงความสำเร็จของทัพอาซูกาน่านะครับลีโอเนลเมสซี่ครับตำนานกองหน้าชาวอาร์เจนตินาของอินเตอร์ไมอามี่เปิดเผยระหว่างร่วมงานอีเวนต์อาดิดาสว่าเขายังคงติดตามดูผลงานทีมเก่าอย่างบาร์เซโลนาแล้วก็คาดหวังว่าทีมเก่าจะประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้พร้อมกับมองว่าลามินยามาลครับดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีจะมีอนาคตที่ยิ่งใหญ่ร่วมกับสโมสรนั่นเองครับตามรายงานจากมุนโดเดปอร์ติโวเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยเมสซี่นะครับอำลาสโมสรไปตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยย้ายไปค้าแข้งกับปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็โยกมาอยู่อินเตอร์ไมอามี่จนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งกองหน้าวัย สามสิบเจ็ด ปีครับยังคงติดตามดูผลงานทีมเก่ามาโดยตลอดโดยเฉพาะในซีซั่นนี้นะครับภายใต้การคุมทีมของฮันซี่ฟลิกโดยเมสซี่กล่าวว่าผมอยากเห็นบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ลาลิก้าโกปาเดเรและก็แชมเปี้ยนลีกในช่วงปลายปีที่ผ่านมาที่เป็นไปไม่ได้แต่อย่างน้อยก็แข่งขันจนถึงช่วงสุดท้ายและเมสซี่นะครับยังกล่าวชื่นชมลามินยามาลดาวรุ่งพรสวรรค์ของบาร์เซโลนาว่ามีนักเตะเจเนเรชันที่มีดาวรุ่งที่มีอนาคตอีกหลายคนในปีหน้าถ้าผมต้องอยู่กับใครสักคนเพราะอายุของเขาและก็อนาคตของพวกเขาผมได้ยินมาว่าพวกเขาเลือกลามินยามาลและก็แน่นอนว่าสำหรับผมด้วยผมเห็นด้วยมันขึ้นอยู่กับตัวเขาแล้วก็หลายๆอย่างแต่มันคือปัจจุบันและไม่ต้องสงสัยเลยว่ามีอนาคตที่ยิ่งใหญ่รอเขาอยู่แล้วคุณผู้ชมนะครับฟังข่าวนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับและชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยและก่อนจะจากไปขอฝากเว็บไซต์บอลเดี่ยวกันด้วยนะครับดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ